สวัสดีค่ะ ดิฉันถนอมศรีกรีถาวรค่ะ ใช้มาพร้อมกับบริษัทที่เข้ามาในเมืองไทยนะคะประมาณ 22 ปีค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ ดิฉันใช้ครั้งแรกเนี่ย ก็มีความรู้สึกกลัวเล็กน้อย เพราะว่ามันมีอาการคันยิบยับนะคะ พอใช้ไปได้ประมาณ1กระปุกผ่านไปเนี่ย ความประทับใจเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า หน้าของดิฉันเนี่ยเริ่มดีขึ้น รอยฝ้าเริ่มจางลง นะคะ แล้วก็ ทำให้ผิวพรรณดูดีขึ้น ตั้งแต่นั้นก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละจะช่วยแก้ปัญหา สิวฝ้าบนใบหน้าของดิฉันได้ ใช้มาตลอดเลยค่ะ ไม่เคยขาดเลยค่ะเพราะว่าสินค้าตัวนี้ คิดว่าคงไม่มีตัวอื่นมาทดแทนได้ บางคนหยุดใช้ไปนะคะ แล้วก็ต้องกลับมาใช้ใหม่ เพราะว่า ของเรานะคุณภาพอยู่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่แล้วค่ะ
เราสามคนไม่ใช่พรีเซนเตอร์รับจ้างนะคะ แต่เราคือผู้ใช้จริง ใช้มา 22 ปีแล้วนะคะ